วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่อง ถึงการจุดธูปบูชา การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นโบราณเขาใช้ธูปกันกี่ดอก ในการบูชาแต่ละที่ บางท่านก็ยังไม่รู้ ว่าแต่ละดอกนั้นมีความหมายอย่างไรบ้าง เราจะมาบอกเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ธูป ในครั้งนี้ แต่ก่อนอื่น ถ้าท่านฟังคลิปนี้แล้ว ว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม คลิปต่อไปผมจะนำตำราการดูฤกษ์ปลูกบ้านยกศาล งานแต่ง งานบวช ออกรถ ว่าเดือนไหนดีวันไหนดี ก็จะมาลงให้ท่าน ชม ก็ขอให้ท่านกดติดตามไว้ ผมลงเมื่อไหร่ก็จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่าน วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการจุดธูปแต่ละดอกนั้นมีความหมายอย่างไร การจุดธูปหนึ่งดอกใช้ในทางเคารพศพ หรือเคารพดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นี่สำหรับธูปหนึ่งดอก แต่ถ้าจุดธูปสองดอกนั้น ก็หมายถึงการบูชาเจ้าที่ ที่อยู่ในน้ำหรืออยู่บนบก ในป่าหิมพานต์ในหุบเหว หรือว่าในห้วงเขา ถ้าจุดสามดอกนั้นก็หมายถึง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ เราเคยทำกันมา ถ้าจุดธูปห้าดอกนั้นก็หมายถึง บูชาพระรัตนตรัย คือคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และรวมถึงบูชา รัชกาลที่ห้าด้วย ถ้าจุดธูปเจ็ดดอกนั้นหมายถึง บูชา ไหว้พระพรหมรวมถึง บูชาพระอาทิตย์ ถ้าบูชา จุดธูปแปดดอกนั้นหมายถึง บูชาเทพพระเจ้าของชาวอินดู ถ้าเป็นธูปเก้าดอกนั้นก็หมายถึง บูชาแก้วเก้าประการ ถ้าเราจุดธูป10ดอกนั้น บูชา เจ้าที่ตามความเชื่อของชาวจีนโดยทั่วไป ถ้าเราจุด12ดอกนั้น ก็คือบูชา เจ้าแม่กวนอิม ถ้าเราจุดธูป16ดอกนั้น บูชา เทพพระเจ้าชั้นครูหรือพิธีกลางแจ้ง ใช้กันทั่วไป ถ้าเราจุด 19 ดอกนั้น ก็ใช้บูชาเทวดาทั้ง 10 ทิศ ถ้าเราจุด 21 ดอกนั้น ใช้บูชาคุณพ่อและคุณแม่ที่ได้เลี้ยงดูมา ถ้าเราจุดธูป 32 ดอกนั้นบูชาในการสวดชุมนุมเทวดา 4 ทิศ ถ้าเราจุดธูป 108 ดอกนั้น ใช้ในการบูชาสิ่งสูงสุดทั่วทั้งโลก และชั้นฟ้า ให้ลงมารับรู้ในการทำพิธีในครั้งนั้น ตามตำรานี้ ก็นำมาเพื่อให้ทุกท่านได้นำไปใช้ในการทำพิธีต่างๆ หวังว่าคงมีประโยชน์กับท่านที่นำไปใช้ ท่านฟังจบแล้วถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม ผมมีคลิปใหม่ๆ ตำราเก่าๆ ก็จะนำมาลงต่อไปครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดี